สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องอาจิงสุพรรษาเบ้าของ ชื่อเล่นชื่อน้องอาจิงค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำทาโกยากิค่ะ ทาโกยากิเนี่ย มันอะวงกลมมาก มาก จนเราต้องเอาไปนำขายเพื่อจะได้เงิน ทุกคนมาลุมร้านทาโกยากิหมดเลย แล้วทีเนี้ย แล้วทีนี้ การเราจะทำทาโกยากิเนี่ย เราต้องเอาไข่กับแป้งเนี่ย เอาปอกไข่ใส่ลงในถ้วย แกะถุงแป้ง แกะถุงแป้งใส่ลงไปในถ้วย แล้วก็คนคนคนให้เท่ากัน แล้ว แล้วทีเนี้ยถ้าเราอยากทำโกทาโกยากิเนี่ย เราต้องเอาทาโกแล้วก็ต้อง เราต้องใส่ซอสก่อนนะ เราต้อง เราต้องเทน้ำซอสมาใส่ก่อนเป็นสีน้ำตาล แล้วก็คน แล้วทีนี้ก็ใส่ซอสมะเขือเทศเข้าไปแล้วก็คน ทีนี้แล้วก็มาทำทาโกยากิ เราเอาแป้งทาโกยากิที่เราทำเมื่อกี้ เอามาใส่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 ทุกหลุมเลย แล้วทีเนี้ยเราก็ เราก็เอาพริก เพราะว่าด้านนั้นมันสุกแล้วไง มันสุกแล้ว แล้วก็ดูว่าว่าด้านนี้มีอะไรแตกไหม ถ้านี้มีอะไรแตกก็ใส่เพิ่ม แล้วทีนี้ก็ม้วนม้วนม้วนพอด้านนี้เสร็จ แล้วก็พลิก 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 พอพลิกเสร็จแล้วก็ดูตรงนี้ว่ามันแตกไหม ตรงนี้ก็แตก แล้วก็เทใส่แล้วก็ม้วนม้วนม้วนแค่นี้เอง แล้วก็เอาไปแยก ว่าอันไหนรสไหนว่าอันไหนรสไหน เราต้องจำให้ได้ด้วย ถ้าเราจำไม่ได้อะ ลูกค้าก็จะงง
อืม
แล้วก็หาว่าเราอะโกหก
<chuckles> แล้วไทยมีไส้อะไรบ้างคะ
มีไส้ปูอัด แฮม กุ้ง
อืม
ชีส
อืม
อะไรทั่วๆไป
ที่สำคัญ original ไส้จะต้องมี
ปลาหมึก
ถูกต้องค่ะแล้วจริงชอบไส้ไหนมากที่สุดคะ
หนูชอบไส้ ไส้ ไส้อะไรดีนะ
อะไรดีนะ
ไส้เบคอน
ไส้เบคอนโอเคขอบคุณค่ะที่เล่าให้ฟังนะคะ